ครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับวันนี้ไปดูเลยดีกว่านะครับเกมฟุตบอลไทยลีกมีลงเตะกันทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันนะครับสี่คู่นะครับเราควรจะเชียร์ทีมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ at ยูฟ่า เก้าแปดหนึ่ง เอาละครับคู่แรกวันนี้ครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ไปได้เลยครับกับทีมอย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็จะมีโปรแกรมเล่นในบ้านตัวเองนะครับก็ต้อนรับนะครับการมาเยือนของทีมอย่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับทีมท้ายตารางนะครับสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับของทีมอย่าง บี จี ปทุมนะครับพวกเขาเองก็ผลงานไม่ค่อยดีครับหกเกมหลังสุดนะครับไม่ชนะใครนะครับเป็นการแพ้ไปสองแล้วก็สี่เกมหลังสุดนี่เสมอมาทั้งสี่นัดเลยครับวันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับที่พวกเขาจะใช้เรียกความมั่นใจเรียกจุดเปลี่ยนของตัวเองนี่กลับมานะครับเพราะว่าผู้มาเยือนนี่เป็นทีมอย่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดผลงานในฤดูกาลนี้ย่ำแย่มากๆครับลงเล่นไปสิบเจ็ดนัดในลีกครับปรากฏว่าชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมนี้ครับ บี จี ปทุมก็ต้องการหาจุดเปลี่ยนก็เชื่อว่าพวกเขาจะเน้นเป็นพิเศษแน่นอนครับวันนี้ครับธีรศิลป์ก็หายเจ็บกลับมาลงเล่นได้สารัชอยู่เย็นก็ลงได้ครับอันเดรียสตูนเยสครับนักเตะอย่างวิกเตอร์คาโดโซก็สามารถลงเล่นกันได้หมดนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้พวกเขาเปิดบ้านน่าจะชนะได้นะครับแล้วก็น่าจะยิงเกินแบบหนึ่งประตูขึ้นไปสองลูกวันนี้ลุ้นได้ครับสำหรับทีมอย่าง บี จี ปทุมนะครับเลือกเชียร์ บี จี ปทุมไปได้เลยนะครับ ทีมที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับก็เป็นเกมคู่บิ๊กแมตช์ครับอยากให้เชียร์ทีมอย่างเมืองทองไปได้เลยครับวันนี้มีโปรแกรมเล่นในบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเมืองทองครับสถิติที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ของพวกเขานะครับนั่นก็คือพวกเขายังไม่แพ้ใครในบ้านของตัวเองเลยนะครับสี่เกมหลังสุดก็ชนะสองแล้วก็เสมอสองก็ถือว่าเหนียวแน่นด้วยนะครับวันนี้นักเตะตัวหลักๆครับที่จะนำทัพก็จะมีวิลเลียนป๊อปนะครับมีทางเฮนรี่อานิเย่นะครับรวมไปถึงวีรเทพป้อมพันธ์ก็จะเป็นสามนักเตะนะครับที่จะนำทัพในค่ำคืนวันนี้เลยครับส่วนผู้มาเยือนวันนี้นะครับทีมอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผลงานในการเล่นเกมลีกสี่นัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดเลยนะครับแล้วก็ช่วงหลังนะครับฟอร์มดีมากๆครับชนะทุกรายการมาเจ็ดนัดติดต่อกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเกมนี้พวกเขาจะไม่มีกองหลังอย่างดีเกาแล้วก็จะไม่มีศูนย์หน้านะครับอย่างสุภชัยใจเด็ดที่ติดโทษแบนนะครับดังนั้นเกมนี้ผมก็มองว่าทีมอย่างเมืองทองครับสู้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในบ้านตัวเองพวกเขาสู้ยิบตาแน่นอนนะครับแล้วก็สถิติในบ้านฤดูกาลนี้เป็นทีมที่แพ้ยากอยู่แล้วครับเชื่อว่าเกมนี้พวกเขามีลุ้นสร้างเซอร์ไพรส์ได้นะครับก็เชื่อว่าเล่นในบ้านจะไม่แพ้นะครับ ทีมที่สามในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างโปลิศเทโรไปได้เลยครับวันนี้จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนเชียงรายนะครับซึ่งเกมนี้นะครับโปลิศเทโรผลงานช่วงหลังก็ถือว่าดีเลยครับห้าเกมหลังสุดในลีกครับปรากฏว่าแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่าเหนียวแน่นด้วยนะครับการออกไปเยือนสองเกมหลังสุดก็เสมอมาด้วยนะครับตัวหลักวันนี้นะครับอย่างธีรเทพวิโนไทยนะครับไอแซคคอนนี่ก็พร้อมที่จะลงเล่นนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างเชียงรายครับซึ่งผลงานในบ้านกำลังย่ำแย่เลยครับเล่นในบ้านหกเกมหลังสุดในลีกครับปรากฏว่าแพ้คู่แข่งไปถึงห้านัดด้วยกันนะครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ทีมอย่างโปลิศเทโรไปดีกว่านะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ไปได้เลยครับทีมอย่างหนองบัวพิชยะครับวันนี้มีโปรแกรมเล่นในบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่าง True Bangkok นะครับผลงานของทีมอย่างหนองบัวพิชยะนะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าดีเลยครับเพราะว่าเล่นมาสามเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้กับใครในลีกด้วยนะครับและก็สถิตินะครับในการเล่นในบ้านของพวกเขาในการเล่นเกมลีกหกเกมหลังสุดนะครับชนะคู่แข่งไปถึงห้าเกมด้วยกันนะครับทีมแกร่งๆที่มาเยือนอย่าง บี จี ปทุมนะครับชลบุรีนี่ก็ไม่สามารถเอาชนะทีมอย่างหนองบัวพิชยะได้นะครับแล้วก็เป็นการแพ้ไปด้วยก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าเกมในบ้านของพวกเขายอดเยี่ยมขนาดไหนครับวันนี้นะครับนักเตะตัวทีเด็ดของทีมนะครับอย่างแฮมิลตันซัวเรสครับบาลอสทาเดลี่นะครับก็สามารถลงเล่นได้ด้วยนะครับส่วนทีมผู้มาเยือนในวันนี้นะครับทีมอย่าง True Bangkok ครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าไม่ดีครับสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ตอนนี้ก็ถือว่าต้องมาลุ้นเหนื่อยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสามเกมหลังสุดในลีกแพ้ไปถึงสองนัดนักเตะตัวหลักวันนี้ก็จะมีพิรพัฒน์โนชชัยยานะครับแล้วก็ทางเอเวอร์ตันไม่สามารถลงเล่นได้นะครับดังนั้นเกมนี้เลือกเชียร์ทีมฟอร์มแรงในบ้านอย่างหนองบัวพิชยะไปดีกว่านะครับเชื่อพวกเขาเล่นในบ้านจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับเอาละครับสี่ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับย้ำกันอีกรอบนะครับก็มีนะครับทีมอย่าง บี จี ปทุมนะครับเมืองทองยูไนเต็ดทีมอย่างโปลิศเทโรครับแล้วก็ปิดท้ายหนองบัวพิชยะนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง YouTube โฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ